นะครับเป็นหมอดูหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็โดนข้อหา นะครับสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอก นะครับก็นะ2 ใน 3ของโทษประหารชีวิตก็ประมาณสัก25 ปีนะครับก็ว่ากันไปครับ นะผมบอกแล้วเงินทองไม่เข้าใครออกใคร นะครับถ้าเงินเข้าหลวงพ่อแล้วก็คงจะไม่เข้าวัดหลักมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะหลวงพ่อก็คือเจ้าวาดเจ้าวาดก็คือเจ้าพนักงาน นะครับนะเจ้าวาดคือตัวแทนของวัดถ้าหลวงพ่อรับเงินมาแล้วไม่เข้าวัด นะครับก็ลองนึกดูนะหลวงพ่อควรจะอยู่วัดหรือจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องนี้ก็ติดตามกันต่อไปสวัสดีคุณโด้นะครับผู้สื่อข่าวนะครับสวัสดีทุกท่านครับก็คดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป ผมเนี่ยไม่เคยไว้ใจทั้งโยมทั้งพระ เพราะว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าตอนนี้แม่งก็ต้องมา 40,000 พระวัด 40,000 พระวัดพระมี 300,000 คนตอนนี้นะมีหมายจับบ้าง100 กว่าคนโอ้ยมีหมายจับไปบวชได้ยังไงอุปัชฌาย์ไม่ถูกดำเนินคดี157เลยครับ นะครับอันนี้ก็สมัยนี้ ก็ไว้วางใจทั้งโยมทั้งพระไม่ได้ <coughs> บางคนก็เอาผ้าเหลืองมาใส่เครื่องแบบ นะครับมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจก็ไปหาเงินหาเงินเสร็จก็ไปหาเมีย นะเงินวัดก็กลายเป็นเงินเมียอะไรต่างๆที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้หมายถึงกรณีที่เป็นข่าวนะ ก็ติดตามกันต่อไปครับ รายการอาจารย์เดย์ก็เป็นรายการให้ข้อคิดเตือนสติ นะชี้เป้า นะผมเชื่อว่ารองเต่าเนี่ยก็คงจะ เขาเรียกอะไร รองเต่าเนี่ยแกก็คงจะมีข้อมูลรู้แล้วล่ะว่าใครฉ้อโกงประชาชน ใครนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ใครไปประชาสัมพันธ์รับเงินรับทองก็เวลาคุณไลฟ์สดคุณบอกไม่จะเอาเงินไปให้หลวงพ่อหรือเอาเงินไปให้วัด หรือเอาเงินไปรักษาคนเป็นป่วยเอดส์นะก็ต้องดูว่าคุณเอาชื่อวัดชื่อหลวงพ่อหรือชื่อใคร ไปขอรับบริจาคนะครับเดี๋ยวนี้คนดังๆก็ หันมาทำอาชีพรับบริจาคกันหมดแล้วอินฟลูเอนเซอร์ตอนก่อนๆนี่ก็เรียกไอ้ นะครับเรียกคุณเดี๋ยวนี้ก็ต้องเรียกเสี่ยฮะ หลายๆคนนะครับที่ผมเคยรู้จักกันนะสนิทสนมกันนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะสมัยก่อนก็เรียกไอ้ เรียกคุณ เรียกน้องเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าอะไรเสี่ยเพราะว่าการรับบริจาคแต่ละครั้งเนี่ยถ้าคุณดังมากเงินก็ได้มากเดือนเดือนคุณอาจจะได้เป็นร้อยร้อยล้านสรรพากรก็ไม่ต้องตรวจสอบเพราะเดี๋ยวนี้คุณก็ทำมาหากินในรูปมูลนิธิ แรกๆก็บริจาคจริงตอนหลังๆก็เริ่มไม่ใช่แล้ว นะครับบัญชีก็รวมกันแยกไม่ออกไม่รู้ว่าเงินค่าอะไรยังไงข่าว พอคุณดังมากเนี่ยเงินก็ไหลมาเทมารวยกว่าทำธุรกิจอีกครับ บางคนนี่เดือนหนึ่งอาจจะมีรายได้เป็นร้อยร้อยล้านนะเดี๋ยวนี้ผมเจอหน้านะครับคนที่ผมเคยรู้จักอินฟูนะต้องเรียกว่าเสี่ยครับ แต่ถ้าผ่านไปปีหน้าต้องเรียกว่าเจ้าสัว เจ้าสัวรับบริจาค นะครับนะแรกๆก็ รับบริจาครับมา100 บาทก็ให้เขา100 บาทเดี๋ยวนี้ก็ต้องชัก30ชัก70ชัก20บางคนเงินเยอะครับต้องตั้งบริษัทมาเพื่อเอาเงินออกจากมูลนิธิ อันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มานะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็ หาช่องทางในการเอาเงินออกจากมูลนิธิก็มี นะครับที่ผมพูดมานี่ก็เป็นการป้องกันนะครับเดี๋ยวนี้ทั้งมูลนิธิจริงมูลนิธิปลอมนะมีกันหมดใครๆก็มีมูลนิธิพอดังขึ้นมาพี่เดคิดว่าเดี๋ยวตั้งบ้าง นะครับเดี๋ยวก็เอาคนพิการบ้างเอาหมาแมวบ้างเอาวัดบ้าง อะไรต่ออะไรต่างๆบ้างมาก็แล้วก็เอามาบังหน้าแล้วก็หาเงินหาทองเข้ากันเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนจะบริจาคก็คิดดีๆนะครับถ้าจะบริจาคนะแนะนำนะ ให้บริจาคให้กับผู้เสียหายโดยตรง หน่วยงานราชการโดยตรง นะครับเหมือนกับบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาบริจาค100 ล้าน50 ล้านบริจาคโดยตรงเช่นบริจาคให้ทหารโดยตรงบริจาคให้กองทัพโดยตรงบริจาคให้ประชาชนโดยตรง นะครับประชาชนนี่ลำบากมากนะครับผมว่าบริจาคให้ประชาชนดีกว่ากองทัพไม่ต้องบริจาคนะครับ กองทัพงบประมาณหลายแสนล้านไม่ต้องครับไปบริจาคให้กับประชาชนทางภาคอีสานเนี่ย จังหวัดอุบลเนี่ย นะครับได้เงินกันไป50,000 บาท งบในแต่ละจังหวัด100 ล้านได้ไป50,000เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ อินฟลูเอนเซอร์หรือใครจะใครหรือพี่น้องประชาชนไปบริจาคประชาชนที่อุบลนะครับได้50,000เองจนต้องเด้งผู้ว่าไปแล้วจังหวัดอื่นก็หลัก10 ล้าน20 30แต่อุบลยัง50,000อยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าใครเงินเยอะไปบริจาคให้ประชาชนดีกว่าทหารคงไม่ต้องหรอกครับเขามีงบซื้ออาวุธสงครามมีอะไรอยู่แล้วเพราะว่าพี่น้องทหารเนี่ยเขาเป็นคนอดทนมีเงินมีทองเพราะฉะนั้นก็ฝากนะไปบริจาคให้ประชาชนดีกว่า แล้วก็บริจาคก็บริจาคตรงไปเลยครับ เอาให้เป็นข้าวเป็นของ นะครับบางที่บางวัดบางหน่วยราชการไม่อยากได้รับของอยากได้รับเงิน วัดบางวัดก็ไม่สะดวกใจถ้าเอาของไปให้ต้องขอเป็นเงินเราก็ไม่รู้ว่าเงินที่ให้หลวงพ่อไปเนี่ยหลวงพ่อจะไปทำอะไร นะครับไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์หรือว่าเอาไปใช้ส่วนตัวหรือว่าเอาไปซื้อรถหรือว่าเอาไปให้เมียอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นะครับแล้วก็บรรดาผู้วิเศษในสังคมตอนนี้ก็เยอะนะผู้วิเศษเยอะนะ อ้างตัวเป็นอะไรคุยกับยมพบาลก็มี ทำนายทายทักก็มีโดยเฉพาะพวกหมอดูเนี่ยในโซเชียลเนี่ยเยอะแยะครับร่ำรวยกันนะครับเสียภาษีบ้างหรือเปล่าสรรพากรไปดูพวกนี้บ้าง นะครับไปดูว่าพวกนี้มีรายได้อะไรเสียภาษีอะไรพวกหมอดูเต็มไปหมดแล้วครับคนติดตามเป็นหลักล้าน เข้าไปดูที่เสียภาษีบ้างไหม วันๆรายได้เท่าไหร่อย่างผมนี่เสียภาษีถูกต้องเป็นลูกจ้างมีเงินเดือนรับจ้างอะไรเสียภาษีหมดของผมทุกบาททุกตังค์ ไปดูพวกหมอดูพวกอินฟูอะไรต่างๆเสียเงินเสียทองอะไรบ้างไหมนะครับโดยเฉพาะหมอดูครับอ้างคุยกับยมพบาลอ้างคุยกับผีโอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะอ้างคุยกับคนที่ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ย นะครับมันเป็นเรื่องที่หลอกลวงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกับพี่น้องประชาชนก็ลองไปดูนะฝากด้วยฝากด้วยมิจฉาชีพเยอะ นะครับ นะครับ นะครับรองผู้กำกับกองปราบชี้พฤติกรรมหมอบีนะครับมินเมเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่รอความชัดเจนเรื่องตัวเลขเงินบริจาคเร่งตรวจสอบในทุกมิติอันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับเขายังไม่ได้พูดเป็นผู้กระทำความผิดนะหมอบีนะ ถ้าสมมติว่าเป็นการหลอกลวงเป็นการปกปิดความจริง นะครับนะเรื่องเงินบริจาคว่าจะเอาไปให้วัดแต่ความจริงนั้นเอาไปให้หลวงพ่อ ก็เท่ากับว่าเราปกปิดความจริงคนก็หลงเชื่อคิดว่าจะเอาเงินไปให้วัดแต่เอาเงินไปให้หลวงพ่อนะครับหรือว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัวหรือแบ่งเปอร์เซ็นต์สมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะมันก็อาจจะเป็นเรื่องพรบคอม นะครับแล้วก็เรื่องการฉ้อโกงประชาชนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอบีต่อไป และอีกเรื่องนะครับใครที่ไม่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยไม่น่าเรียกว่าหมอนะครับ แพทยสภาน่าจะออกมาดูนะครับหมอดูหมอนวดอะไรต่างๆไปเรียกว่าหมอหมดเลยนะครับเหมือนทนายความนะครับถ้าไม่ได้เป็นทนายก็ไม่เรียกว่าทนายเขาเรียกว่าทนแนะ นะทนแนะทนแนะทนแนะถ้าเป็นทนายก็คือทนายไม่มีใบอนุญาตเพราะฉะนั้น ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับไม่ได้เป็นหมอเนี่ยฝากแพทยสภานะห้ามใช้คำว่าหมอหมอดูหมอนวดอะไรต่างๆเนี่ยอย่านะครับมันจะทำให้คนเข้าใจผิดนะครับแล้วก็คดีของ หมอบีเนี่ยผมอยากจะให้หมอบีซัดทอด ทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นพระเป็นเลขาหรือใครต่างๆซัดทอดให้หมดครับ ว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยเราใช้คนเดียวหรือเปล่าหรือแบ่งใครบ้างแบ่งหลวงพ่อแบ่งเลขาแบ่งใครเอาเงินไปซื้อตึกเอาเงินไปซื้อรถอะไรยังไงให้สีกงสีกาซัดทอดให้หมดครับอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ นะครับอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับพาไปให้หมดไปให้การที่กองปราบแต่ถึงอย่างไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อให้ความเป็นธรรมกับหมอบีนะครับถ้าเกิดว่าไปรับบริจาคในนามหลวงพ่อเนี่ยมันดูแปลกๆนะแต่เวลาคุณพูดคุณพูดในนามวัดหรือเปล่า และคุณเอาเงินไปทำอะไรถ้ามันผิดวัตถุประสงค์เท่ากับคุณปกปิดไว้มันก็คือการฉ้อโกงประชาชนก็ติดตามมาต่อไปนะติดตามกันต่อไปต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะงานนี้ เดี๋ยวก็รู้ครับ นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาบ้างหรือไม่ การตกเป็นผู้ต้องหาก็คือการถูกกล่าวหายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะครับหมอบีเข้าพบตำรวจกองปราบให้ข้อมูลแสดงความบริสุทธิ์ใจปมบริจาคตกลงว่า รับบริจาคในนามวัดหรือในนามส่วนตัว นะครับมีอะไรโกหกประชาชนหรือเปล่ามีอะไรปกปิดไหมถ้ามีจริงก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องไปชี้แจงกันไปนะเงินทองมากมาย พระสมมติว่าทำผิดก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาต้องโดนจับสึกครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเจ้าอาวาสใหม่นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะสมัยนี้ก็ไว้ใจอะไรกันไม่ได้ครับนะเอากันหนักๆอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของคุณเป๊กผลิตโชค นะครับที่เมาสุราแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคารถ นะครับหน้ารถปิกอัพวันนี้ก็อัดคลิปขอโทษประชาชนแล้วครับนะครับการอัดคลิปและสำนึกทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคนก็ลืมครับ นะครับลืมไปไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ไม่ต้องมาออกทีวีแล้ว อัดคลิปพูดอยู่คนเดียวจบนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วก็นะครับจบแล้วเมืองไทยลืมง่ายไม่มีอะไรแล้วครับ นะครับในประเทศ 27 คนไทยทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเจ้าหน้าที่ไทยรับตัวดำเนินคดีตรวจประวัติพบมีหมายจับเพียบเนี่ยคนพวกนี้เขาเรียกว่าคนขายชาติขายแผ่นดิน เป็นคนไทยแต่ไปร่วมกับคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยนะครับกลับมาก็ลงโทษให้หนักๆครับฉ้อโกงประชาชนพรบคอมนะเอาให้หนักบัญชีม้าเอาให้หนักครับพวกนี้กลับมาแล้วเอาหนักๆนะครับดร.ธนกิจแนะผู้สูญเสียแจ้งความฮุนเซนฮุนมาเน็ตรับเงินเยียวยาเรียกร้องสิทธิรักษาพยาบาลจากกระทรวงยุติธรรมนะกรณีบ้านพังโดนยิงบ้านยิงรถอะไรต่างๆนะก็ไปแจ้งความนะครับ แจ้งความแล้วก็ไปรับเงินจากกระทรวงยุติธรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นอีกทางนะครับดำเนินคดีกับฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตเพราะว่าเป็นคนสั่งการบัญชาการให้มีการยิงโรงพยาบาลยิงบ้านเรือนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อเราก็เป็นผู้เสียหายก็ดำเนินคดีกันไปนะครับก็ให้ฮุนเซนเขารับผิดชอบ นะครับ นะฮะว่ากันไปนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ หญิงถูกแฟนใหม่ทำร้ายเสียชีวิตผู้ก่อเหตุยอมรับทำร้ายจริงแต่คิดว่าหลับเลยอุ้มไปนอนอ๋อก็ว่ากันไปฮะการพิสูจน์ว่าฆ่าหรือทำร้ายก็ดูจากพฤติการในการกระทำความผิดไม่ได้ดูจากคำพูดนะ <coughs> เวลาเขาพิสูจน์เจตนานะครับ พิสูจน์เจตนาเขาดูจากพฤติการไม่ใช่ดูจากคำพูดนะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ นะหมอบีก็เข้าแจ้งความเข้าให้การหลวงพ่อก็ ไปแจ้งความนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าหมอบีกับหลวงพ่อเนี่ย จะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่หรือใครจะเป็นผู้เสียหายก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่แหล่งข่าวที่ผ่านมาเนี่ย นะเท่าที่ผมทราบมานะหมอบีทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องได้รับความร่วมมือ จากคนบางคนในการเอาชื่อวัดชื่อนั้นชื่อนี้มาทำมาหากินเพราะฉะนั้นก็ถ้าพยานหลักฐานไปถึงพระบางรูปนะครับนะหรือใครยังไงก็เดี๋ยวดูนะครับว่าหมอบีกับหลวงพ่อเนี่ย จะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่หรือว่าใครจะเป็นผู้เสียหายก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้นะครับการรับบริจาคมันเยอะแยะนะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าวัดบางวัดก็รับบริจาคทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จะเอาเงินเอาทองไปไหน นะครับแพรรี่บอกว่าหมอบีไม่ใช่คนของวัดหมอบีไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับอะไรนาถะคาเฟ่แล้วหมอบีคือใครคะดิฉันงงไปหมดตลอดเวลาที่ดิฉันก็นึกว่าหมอบีเป็นคนของวัดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับเอ้าอย่างนี้ หมอบีทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับนะเป็นเจ้าของหรือเป็นหุ้นส่วนของนาถะคาเฟ่อะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นการกระทำบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าหมอบีเป็นคนของวัดไหมเช่นนะครับถ่ายรูปมอบเงินสดให้หลวงพ่อหรือว่าเดินเข็นรถให้หลวงพ่อ นะครับบางสิ่งบางอย่างนี้มันก็ต้องไปดูว่ามีการกระทำการใดๆให้คนเข้าใจผิดหรือไม่ในการบริจาคนะฮะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ หมอบีทูตสื่อวิญญาณข้อพบตำรวจกองปราบการนำเข้าข้อมูลเนี่ยมันต้องดูว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จเขาบอกว่าคุยกับวิญญาณได้ถ้าคุยได้ไม่จริงนี่ก็ระวังแล้วกันนะก็เสียวๆอยู่นะ เอาเรื่องที่ดูรู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นความจริงนี่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับ หมอโทษเลขาเบิกเงินไม่ครบเอาละครับซัดทอดกันไปซัดทอดกันมาทำไปทำมาทั้งสามคนนะทั้งหมอทั้งเลขาทั้งพระบางรูปบางคนจะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นเงินและพฤติการในการกระทำความผิดพฤติกรรมในการบริจาคนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเอาสวัสดีพลตำรวจตรีภูวดิตนะครับ นะครับ นะครับ